ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์ เข้าครอง วันนี้ผมได้พระสมเด็จระฆัง เป็นพระยุคต้นนะครับ สร้างในยุควาระ สร้างองค์พระปฐมเจดีย์ครอบองค์เก่านะครับ สร้างในยุค พ.ศ. 2396 นะครับ เป็นพระสมเด็จระฆังยุคต้นนะครับ เนื้อขาว เนื้อข้าวสุกนะครับ ผสมกล้วย เปลือกกล้วยหอมจันทร์ กล้วยน้ำนะครับ แล้วก็มีผงเกสรดอกบัวทั้ง 5 นะครับ เกสร 108 นะครับ แล้วก็มีคราบน้ำศักดิ์สิทธิ์ ดิน คราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วส่วนผสมก็มีผงพุทธคุณทั้ง 5 นะครับ แล้วก็มีเหล็กไหลผงไทดำ แล้วก็มีพระหับแตะพระกำแพงนะครับ แล้วก็มีผงพุทธคุณของศักดิ์สิทธิ์ของท่านหลายๆ อย่างนะครับ ที่ท่านได้นำลงมาส่วนผสมนะครับ เดี๋ยวท่านแล้วก็มีคราบน้ำอ้อยเคี่ยว คราบน้ำผึ้งนะครับ ทำไมพระออกมาสีเหลืองนะครับ บางท่านบอก เอ๊ะ พระทำไมออกมาสีเหลือง ทำไมดูเหมือนใหม่เลยนะครับ ท่านจะได้รู้นะครับว่าพระทำไมถึงออกมาเป็นสีออกเหลืองดอกจำปานะครับ นี่ตามตำราเขาเขียนไว้นะครับ พระยุคต้นนะครับ ในหนังสือหลวงปู่คำนะครับ ไปลองเข้าไปดูนะครับ หนังสือที่เราไว้ใจได้นะครับ เป็นพระยุคต้นนะครับ เหมือนพระสมัยนี้เขาจะสร้างพระเขาต้องมีกล้วยนะครับ เปลือกกล้วยหอมจันทร์กล้วยน้ำนะครับ เขาจะส่วนผสมแล้วพระจะออกเป็นสีอย่างนี้นะครับ คือพระนี่คือส่วนผสมของท่าน แล้วท่านเป็นดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์ พระของท่านจะขึ้น คือถ้าพระท่านพระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆ เนี่ยจะขึ้นมีสง่า มีสวย มีลงกล้องจะสวยอย่างนี้นะครับ สง่าสวยนะครับ สวยเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วออกเหลืองๆ นี่คือเขาเรียกสีเหลือง สีเหลืองดอกจำปานะครับ ที่ตามตำรานะครับ แล้วก็มีมวลสารที่ว่ากันมานะครับ พระนี้เรียกพระยุคต้นนะครับ จะไม่มีกรอบตรงนี้ครับ ไม่มีกรอบนะครับ คือพระยุคต้นนะครับ พระนี้สร้างในวาระปี พ.ศ. 2396 นะครับ เรื่อยมานะครับ สร้างซึ่งเป็นการก่อสร้างเจดีย์ครอบองค์นะครับ สร้างองค์ใหม่ครอบองค์เก่านะครับ ของปฐมเจดีย์นะครับ ที่นครปฐมนะครับ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับ ก็ได้มีโปรดให้พระเจ้าปู่เซียนโตพรหมรังสี ศิษย์ระฆังนะครับ ได้สร้างพระสมเด็จระฆังนะครับ ขึ้นมาเพื่อสืบทอดศาสนานะครับ แล้วก็เพื่อให้เอามาแจกกับผู้คนที่ได้มาร่วมสร้างพระปฐมเจดีย์นะครับ ในปี พ.ศ. 2396 เรื่อยมานะครับ แล้วก็จะมีด้านหลังก็มีเป็นพิมพ์พุทธจารึกนะครับ ก็มี เป็นองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ในยุคนั้นนะครับพระนี้สร้างอายุมากกว่า160 ปีเลยนะครับอายุมากกว่า160 ปีนะครับ เพราะเป็นพระสภาพไม่ได้ใช้นะครับดูไม่ได้ใช้เลยนะครับคราบครับกล้วยหอมจันทร์ยังอยู่ครบนะครับนะครับมวลสารนะครับเดี๋ยวจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับกับ 2000x ให้ดูนะครับว่าพระนี้ มีความเก่ายังไงมีรอยลานรอยร้าวมีคราบแคลไซต์มีมวลสารตามที่บันทึกไว้แล้วมีพุทธคุณแรงนะครับมีพุทธคุณแรงนะครับพระแท้ต้องตรวจสอบด้วยพุทธคุณได้นะครับเพราะพระเขาปลุกเสกสร้างมาสร้างด้วยพุทธคุณของที่มีพุทธคุณทั้งนั้นเลยครับเราต้องมาตรวจสอบด้วยพุทธคุณแล้วต้องมาตรวจสอบด้วย หลักประวัติศาสตร์นะครับคือพระได้สร้างอะไรมามีประวัติศาสตร์ได้เขียนไว้ไหมนะครับคือพระนี้มีประวัติศาสตร์นะครับคือได้สร้าง องค์ปฐมเจดีย์นะครับท่านได้ทำสร้างขึ้นมาเพื่อได้เอาไปแจกกับคนที่เอาหินเอาดินเอาทรายเอาปูนเอาแรงเข้ามาช่วยเนื้อเม็ดเงินเข้ามาช่วยเม็ดเงินมาช่วยแล้วก็ท่านก็ได้เอามาแจกนะครับแจก เพื่อจะได้นำมาสร้าง องค์ปฐมเจดีย์ท่านก็ได้ทำพิมพ์ผู้จารึกไว้นะครับเห็นไหมครับเป็นเนื้อขาวอมเหลืองขาวอมเหลือง กล้วยหอมจันทร์กล้วยน้ำนะครับแล้วก็มีมวลสารผงพุทธคุณทั้ง5เด็กไหลผงไผ่ดำผ้าแตกความแพง แล้วก็มีเกสร108เกสรดอกไม้ดอกบัวทั้ง5นะครับมีหลายๆอย่างนะครับแล้วดินศักดิ์สิทธิ์น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับของท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x หรือ 2000x ให้ทุกท่านได้ชมนะครับพิมพ์นี้สังเกตนะครับก็จะมีไข่ปลาตรงนี้ครับเม็ดไข่ปลากลมๆแล้วแต่ที่ติดครับแล้วก็มีเม็ดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ อย่า คือมันจะเหมือนพ ระอย่าจะงงนะครับพิมพ์พระยุคใหม่ๆนะครับที่สร้างในสมเด็จระฆังสร้างขึ้นมาใหม่ในเขาเรียกรุ่น100 ปีสร้างพ.ศ. 2515 นะครับเขาก็เอาพิมพ์ ยุคต้นเนี่ยนะครับเอาไป ทำลอกขึ้นมาใหม่ครับ คือจะบอกว่ามนุษย์เราเป็นผู้ทำลายมนุษย์เราเป็นผู้ลอกเลียนแบบครับก็ลอกขึ้นมาครับมาสร้างพระ ที่ว่าพระวัดระฆัง100 ปีนะครับที่สร้างพ.ศ. 2515 นะครับนี่ครับเขาก็ลอกเอายุคต้นเนี่ยไปทำทั้งนั้นเลยครับพิมพ์ไข่ปลาพิมพ์อะไรพวกนี้ครับพิมพ์ไข่ปลาพิมพ์อะไรแขน คือเป็นพิมพ์พระของยุคต้นทั้งนั้นเลยครับนะครับนี่ครับนี่คือพระยุคต้นนี่นะครับแต่พระยุคต้นเนื้อจะแกร่งนะครับพระยุคใหม่พระที่สร้างขึ้นมาใหม่ก็จะ เนื้อจะไม่แกร่งครับเพราะว่าอายุยังไม่ได้ครับนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองก่อนครับ ก่อนจะลงก็เอาลงแปลงขออนุญาตปู่นะครับเพื่อเผยแพร่ให้ลูกหลานได้ลูกศิษย์ลูกหา FC ได้ดูว่าเป็นพระแท้เป็นยังไงนะครับนี่ครับ นี่แปรงทองเหลืองนะครับขออนุญาตปู่นะ นี่ครับฟังเสียงนะครับนี่ครับ นี่ครับไม่มีรอยนะครับ นี่ครับ นี่ครับไม่มีรอยนะครับ ทำความสะอาดให้หลวงพ่อเลยครับนี่ครับ นี่ครับช้าครับ นี่ครับจะได้รู้นะครับ คือเขาเป็นกระเบื้องหมดแล้วครับ เขาเป็นกระเบื้องหมดแล้วครับไม่ต้องกลัวครับนี่ครับ เขาเป็นกระเบื้องหมดแล้วนะครับจะได้เข้าใจนะครับ เราดูว่าดูดแม่เหล็กติดไหมครับ เหล็กติดไหมครับลองดูเลยครับ นี่พระยุคต้นนะครับ แม่เหล็กดูครับ อันนี้แม่เหล็กห่อผ้าเลยเดี๋ยวกลัวผ้าแตกครับ ติดแล้วครับติดนะครับ นะครับ ติดแล้วครับ อีกทีนะครับ นี่แอนแอนนะครับ แอนแอนเลยนะครับ นี่ครับดูไหมครับ แอนนะครับผ้าที่แอนมากนะครับ เดี๋ยวต้องเอาให้ตรงๆก่อน จะตรงได้ไหมเนาะ เพราะผ้าเขาเหลี่ยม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 ไม่ได้เลย ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับโอเค ดูด้านนี้อีกทีครับ ดูด้านหลัง ดูด้านหลังองค์พระ ลองดูด้านหลังนะครับ นะครับ ติดไหมโอ้โหโอ้แรงมากเลย ด้านหลังไม่ติด ติดด้านหน้าโอ้ยไม่เล็ก ไม่เล็กดู เสียวเสียวโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวดูดผ้าหัก นะครับ โอ้ที่สวยมากครับ นะครับต่อมาแล้วก็ จะเอามาขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับ เดี๋ยวเลื่อนกล้องก่อนครับ นี่ครับ ขยายกล้องมาฝั่งนี้ก่อนนะครับ จะปรับก่อน ครับ นี่เราลงขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับ ลองดูนะครับว่า พระ สมเด็จครั้งที่เราเอาแปรงถู ว่า เป็นรอยแปรงหรือเปล่าครับ นะครับดูครับ ดูครับดูตรงเขาไอ้ สีเหลืองๆนี่ครับ นะครับไม่มีเลยนะครับดูองค์พระไม่มีครับเพราะแคลไซต์เขาเกาะหนามากครับ เขาเกาะเป็นหนาหนามากครับแคลไซต์นี่หนามากไม่ต้องกลัวครับ ถึงบอกว่าพระสมเด็จระฆังเนี่ย มีความแกร่งนะครับดู สีสวยครับตรงเนี้ย สีฟ้าสวยครับ เนี่ยสีฟ้าสวยมาก คราบดินนะครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่คือคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ สวยครับ ดูแคลไซต์ครับดูครับเป็นชั้นๆนะครับดูครับแคลไซต์นี่เขาคือเรื่องเหลืองนี่คือคราบเปลือกกล้วยหอมจันทร์กล้วยน้ำนะครับแล้วเขาก็ดันขึ้นมาจากในองค์พระถ้าท่านเคยผสม มาเนี่ยครับผสมพอเขาตอนนี้เขาผสมเปลือกกล้วยหอมจันทร์กล้วยน้ำเขาตำบดนะครับผสมนะครับพอพระเขาแห้งนะครับอายุได้เขาก็จะดันคราบน้ำครับมวลสารอยู่ในองค์พระดันออกมาครับถึงได้มีค่าพวกนี้ครับ ถ้าคน รู้เรื่องนี้จะเข้าใจดีครับนะครับบอกว่าพระทำไมเนื้อเหมือนของใหม่ของคนไม่เข้าใจผมเลยแปรงถูเลยครับตั้งแต่วันนั้นนะผมแปรงถูให้ดูเลยครับจะได้รู้ว่าเนี่ยครับเป็นพระแท้ถูไม่ออกแล้วครับพวกเนี้ยถูไม่มีออกนะครับ ได้เข้าใจนะครับเนี่ยคือ แล้วพระนี่มีประวัติศาสตร์นะครับมีประวัติศาสตร์สร้าง ในยุคของรัชกาลที่4นะครับที่4ตอนต้นนะครับตอนต้นนะครับ ปีพ.ศ. 2396 นะครับ นี่ครับดูครับดู ข้างในเห็นไหมครับผมพุทธคุณทั้ง5นะครับข้างในครับเนี่ย นี่ผมพุทธคุณทั้ง5นะครับเนี่ยผมพุทธคุณทั้ง5นะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ผมยัง ไม่เจาะข้างล่างให้ดูครับนี่สวยไหมครับดูของเขาครับ นี่ครับครับดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ครับครับดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับดู จุดๆพวกนี้คือ ผงเกสร ดอกบัวทั้ง5ครับเล็กๆนะครับแล้วมีพวกนี้แคลไซต์นะครับแคลไซต์นะครับนี่คราบดินศักดิ์สิทธิ์คราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับสีแดงๆส้มๆนี่ครับนี่ผมพุทธคุณทั้ง5นะครับ นะครับแคลไซต์นะครับ ค่อยๆดูไปครับนี่ครับเป็นก้อนเลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ แคลไซต์นะครับไม่ใช่เม็ดแร่นะครับเอาดูครับจะได้เข้าใจ นี่เข้าใจจะได้เข้าใจว่านี่คือคราบแคลไซต์นะครับ นี่ครับแคลไซต์นะครับ แคลไซต์เขาจับตัวเป็นก้อนนะครับ นี่ครับแคลไซต์นะครับจะได้เข้าใจครับ นะครับ นี่เม็ดอันนี้ครับ นี่ก็ผงเม็ดศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผงศักดิ์สิทธิ์นะครับตรงนี้หายากครับ พุทธคุณแรงครับนี่ครับ นี่ครับแคลไซต์เขาจับตัวหนานะครับเนี่ยแคลไซต์จับตัวเป็นหนานะครับเนี่ยพระอย่างนี้จะดูแคลไซต์ยากครับแต่ขึ้นก็ขึ้นสีก็จะเห็นชัดเจนนะครับนะครับ ดูเนื้อองค์พระนะครับ สวยมากครับเนื้อข้าวสุกนะครับ พวกนี้เป็นเนื้อข้าวสุกอยู่นะครับเนื้อข้าวสุก นะครับ ผสมน้ำมัน ผลน้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้ง น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ มีน้ำผึ้งมีน้ำว่านนะครับ สวยครับ โอ้ยนี่เหล็กไหลครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำครับนี่ครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำครับ ลงใกล้ๆครับเนี่ยดูใกล้ๆเลยครับ จะดูชัดๆเพราะว่าแคลไซต์ทับถมไปหมดแล้วครับ นี่ครับเห็นไหมครับ แคลไซต์ก็ทับไปหมดแล้วครับเห็นไหมโผล่นิดนึง พระหักแตกพระกำแพงอยู่ด้วยกันเลยครับ อยู่ด้วยกันเลยนะครับ สวยครับ พระมีประวัติศาสตร์นะครับเนี่ยสมควรที่จะเก็บ ใครมีบุญวาสนาก็ได้เก็บนะครับเนี่ย แขวนองค์เดียวเนี่ยอยู่ครอบคุ้มครองเป็นมรดกให้ลูกให้หลานนะครับ เพราะช่วงนี้ผมกำลังสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับ นี่ครับ สวยมากครับดูครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำเม็ดเบิ่มเลยครับเห็นไหมครับ โผล่มาเลยครับเขียวแคลไซต์ทับหมดแล้วครับ สวยมาก เนื้อสวยครับพระองค์นี้ คือว่าประกวดได้ที่หนึ่งครับองค์เนี้ย เพราะไม่ก่อนเลยครับ ดูด้านหลังนะครับพลิกดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังครับ ดูด้านหลังปรับตัวนะครับ คือแคลไซต์ชัดเจนนะครับ เนี่ยอันนี้เศษพระหักแตกครับพระกำแพงครับเดี๋ยวดูก่อนครับ นี่ครับเศษพระหักแตกพระกำแพงครับ นี่ครับ เศษพระหักแตกพระกำแพงนะครับคืออันนี้คือ แคลไซต์ขึ้นทับถม นะครับทับถมขึ้นมาครับ นี่งอกขึ้นมาครับงอกจะปิดรูให้ได้ครับ ธรรมชาติครับ อันนี้เราจะดู พิมพ์ทีละพิมพ์นะครับ เราจะดูพิมพ์ โอ้ยเหล็กไหลผงไผ่ดำครับอยู่ด้านในครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำดูครับยอดครับสวยครับ ยอดพระปฐมเจดีย์โอ้เหล็กไหลผงไผ่ดำครับ เนี่ย สวยมากครับ สวยครับดูครับ หามวลสารครับดูมวลสารอย่างเดียว เนี่ยความเก่า เหล็กไหลเยอะครับแคลไซต์เป็นก้อนเลยครับ พวกนี้เม็ดเทาก็มีครับเม็ดเทาเป็นแร่เม็ดเทา ดูครับเนี่ยความเก่า เหล็กไหลดำๆนั่นเลยครับเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับเนี่ยเดี๋ยวขยายชัดๆเนี่ยให้เห็นครับเนี่ย ทีผมไม่ขยายให้ก็ไม่เห็นนะครับ นี่ครับจะได้เห็นครับ เหล็กไหลครับนี่ครับ นี่ครับเหล็กไหลผงไผ่ดำครับ จะได้ว่าเหล็กไหลเยอะครับพระยุคต้นเนี่ยเหล็กไหลเยอะครับ บางทีมีเล็กมีน้อยครับแล้วแต่ก็ทุบเอาครับ ดูครับดูเหล็กไหลนั้นเลยครับดำๆเล็กๆเหมือนพวกนี้ครับ นะครับ ต้องดูดีครับถ้ากล้องไม่ถึงก็ไม่รู้นะครับอาจจะ กล้องไม่ดีก็ยังว่าเป็นผงถ่านนะครับผงถ่านแม่พิมพ์ไม่ใช่นะครับนี่คือเหล็กไหลทั้งนั้นเลยครับเนี่ยเหล็กไหลแวบๆแล้วครับ นี่ขยับแล้วแวบเลยครับนี่ครับ บางคนบอกผงถ่านไม่ใช่นะครับเพราะกล้องผมนี่กล้องมีคุณภาพจะชัดนะครับ นี่ครับดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเหล็กไหลเยอะองค์นี้เหล็กไหลทั้งนั้นเลยดำๆพวกนี้ครับเม็ดเล็กๆน้อยๆเหล็กไหลทั้งนั้นเลยครับ เหล็กไหลเยอะองค์นี้ครับ โอ้ ครับผมพุทธคุณทั้งห้าครับเนี่ยผมพุทธคุณทั้งห้าครับ เนี่ยผมพุทธคุณทั้งห้าครับเนี่ย ดูให้ดีครับ ผงแป้ง เรียกผงแป้งครับผงพุทธคุณทั้งห้านี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผงพุทธคุณห้าครับขึ้นแคลไซต์ทับอีกทีครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับกดติดตามเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ